สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางคุณแพรวพราวเนาะครับ เรียกได้ว่ามีประเด็นดราม่าอีกแล้วนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เปย์รถให้ผู้ชายจริงไหม ฟังเหตุผลชัดๆ แพรวพราวตอบแบบนี้ ลั่น ถ้าจะเปย์ซื้อเงินสดให้เลย ป๊าดพี่น้อง แม่นเกิดประเด็นอีหยังอีกเนาะบัดที่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้เนาะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ได้มีการออกมาเปิดเผยแม่นบ่ครับพี่น้อง ที่ทางน้องสันเพิ่นไปซื้อรถนั่นแหละครับ นะครับผม นะครับ ก็สิเป็นรถปอร์เช่นะครับพี่น้องนะครับ แต่เพิ่นบ่ได้ซื้อเงินสดนะครับพี่น้อง ก็มีรูปคุณแพรวพราวกับน้องสันนั่นแหละครับ ถ่ายรูปที่มีการเปิดเผยออกมา ล่าสุดนะครับ ทางคุณแพรวพราวกับน้องสัน เพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลียร์ประเด็นนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆ คนก็มองว่าคุณแพรวพราวนะครับ เป็นคนเปย์รถ เป็นคนซื้อรถให้ทางน้องสันนะครับ แต่จริงๆ เพิ่นบ่ได้ซื้อพี่น้องนะครับ คุณแพรวพราวเพิ่นบอกไว้แบบนี้นะครับ เพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นสิเปย์นะครับ เพิ่นซื้อเงินสดให้เลยนะครับ บ่อยากมีปัญหาในอนาคต ว่าซั่นเด้ครับพี่น้องนะครับ ซื้อเงินสดให้เลยประมาณนี้ถ้าสิเปย์ แต่นะครับ ถ้าเพิ่นสิเปย์ก็ต้องเป็นแฟนกันนะครับ เป็นคนในครอบครัวเพิ่นถึงสิเปย์ มันก็บ่แปลก แต่ ณ ขณะนี้บอกได้เต็มปากเลยว่าไม่ได้เปย์นะครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เป็นแฟนกันแม่นบ่ครับ เพิ่นบ่ได้เปย์นะครับ เอาง่ายๆ ถ้าจะเปย์ผู้ชาย ซื้อใช้เองดีกว่าไหมนะครับ เพราะแพรวก็ยังไม่มีรถสปอร์ตนะครับ ก็คือความหมายแล้วคุณแพรวพราวเพิ่นก็บอกนะครับ พี่น้องว่าเพิ่นเองก็ยังมีบ้านมีรถที่เพิ่นยังผ่อนอยู่นะครับ บ้านที่เพิ่นซื้อนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ยังผ่อนอยู่ ภาระของเพิ่นก็มีนะครับ เพิ่นสิไปซื้อให้เฮ็ดหยัง ประมาณนี้พี่น้อง แต่ถ้าเป็นแฟนกัน ถ้าเพิ่นสิเปย์มันก็บ่แปลกนะครับ ถ้าจะเปย์นะครับ ความหมายคุณแพรวพราว ถ้าเพิ่นสิเปย์ผู้ชายที่เป็นแฟนกันนะครับ เพิ่นสิบ่ผ่อนนะครับ เพิ่นสิซื้อเงินสดให้เลย สิได้บ่ต้องมีปัญหาในอนาคต อันนี้คือของทางคุณแพรวพราวนะครับ ที่เพิ่นได้ออกมาชี้แจง แล้วทางน้องสันก็บอกคือกันพี่น้อง น้องสันบอกว่า ผมมีเงินเก็บของผมนะครับ เงิน YouTube ผมยังไม่ได้ใช้เลย งานลิเก เล่นละคร เล่นหนัง และมาอยู่กับบ้านแสงทองนะครับ เป็นการจ้างงานนะครับ มีแบ่งให้แม่และบางส่วนอยู่ที่ผมนะครับ เป็นเงินที่ผมจ่ายเองอยู่แล้ว เป็นความสุขที่ผมชอบนะครับ ก็คือความหมายน้องสันก็บอกว่าเพิ่นก็มีเงินของเพิ่นอยู่แล้วนะครับ คุณแพรวพราวบ่ได้มาเปย์หรือว่าซื้อให้เพิ่นอยู่แล้ว ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็บอกอยู่ครับว่าเพิ่นก็ซอยบริหารซอยดูแล เรื่องเงินให้น้องสันอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าน้องสันเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นนี่ก็คือเก็บเงินบ่เป็น ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายประมาณเนี่ยครับพี่น้อง คุณแพรวพราวเพิ่นก็เลยเบิ่งนะครับ ในส่วนของเรื่องเงินตรงนี้ให้พร้อมประมาณนี้ ซอยเบิ่งซอยดูแลซอยบริหารประมาณเนี่ยครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นทางคุณแพรวพราวและน้องสันนะครับ ออกมาชี้แจงเคลียร์ประเด็นดราม่าเรื่องเปย์รถนะครับ ยืนยันนะครับไม่ได้เปย์ ถ้าจะเปย์หรือว่าซื้อให้ต้องเป็นเงินสดนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง หลังจากนั้นนะครับทางเพจนะครับพี่น้องก็คือเป็นเพจของทางเพจสบายดีทูเดย์นะครับพี่น้องกับเพจดราม่าจัง เพิ่นก็ได้เอามาลงนะครับ แล้วพอ FC เห็นนะครับ เห็นทั้งคุณแพรวพราวกับน้องสันออกมาชี้แจงนะครับ FC บางท่านบางคนก็เลยเข้าไปคอมเมนต์แบบนี้พี่น้อง ท่านแรกบอกว่า เธอเปย์ไม่ได้หรอกนะครับ ขนาดรถผัวเก่ายังถามคืนเลยนะครับ ยังถามกับเขาคืนเลยจ้านะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นของ FC เด้อพี่น้อง ผมก็อ่านไปตามจริง ท่านต่อมาก็บอกว่า ทำไม BM ผ่อนแสดงว่าไม่ได้เปย์นะครับ ท่านต่อมาพี่น้อง ท่านนี้ก็บอกว่า จ้างกะบ่เชื่อ สาบานกะตายถิ่มว่าบ่ได้เปย์ เปย์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ท่านนี้ก็เห็นต่างไปอีก ท่านนี้มั่นใจว่าเปย์แน่นอนนะครับ แล้วก็อีกประมาณสองท่านพี่น้อง ท่านนี้นะครับ FC ท่านนี้บอกว่า ที่ผ่อนให้ผัวเก่าล่ะ คืออะไรนะครับ ลืมจริงๆเหรอ แถมเลิกกันขอคืนอีกนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้าย ท่านนี้บอกว่า แน่ใจนะว่าเปย์ต้องซื้อสดอ่ะนะครับ ที่ผ่านมาผ่อนแถมทวงคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับ บางท่านบางคน ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่น้อง ประเด็นดราม่าเรื่องเปย์รถนะครับ คุณแพรวพราวชี้แจงชัดเจนนะครับ ไม่ได้เปย์นะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ